ตกลงไปในหลุมที่ไร้ก้น บินในหมู่เมฆ ปีนไปดวงจันทร์ วิ่งตัดทุ่งหญ้าเขียวชอุ่ม หรือสู้กับมังกรชั่วร้าย เราทุกคนต่างเคยฝันแบบตลก อัศจรรย์และลึกลับ และเรามักจะงงกับความฝันจริงไหม การจำความฝันได้เป็นเรื่องน่าสนุกเสมอ แต่บางคนจำได้ บางคนไม่ได้ มีวิธีที่จะจำความฝันทุกคืนได้ไหม แต่เราจะจำความฝันไปทำไม มาหาคำตอบกัน Subscribe ช่องของเราเพื่อติดตามวิทยาศาสตร์น่าทึ่ง กดปุ่มไลค์แล้วแชร์วิดีโอนี้ขณะที่เราฝัน นักวิจัยเชื่อว่าความฝันเป็นเรื่องสำคัญมาก แม้เราจะไม่เชื่อ การค้นพบที่ยิ่งใหญ่บางอย่าง ซึ่งเกิดจากผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เกิดขึ้นตอนฝัน คุณลองนึกดูสิว่าจะเป็นยังไงถ้ามาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ไม่เห็นคุณค่าของความฝัน หัวข้อเรื่องผมมีฝันด้านงานและเสรีภาพ ซึ่งเขาใช้เรียกร้องสิทธิทางพลเมืองและเศรษฐกิจ กับต่อต้านการเหยียดผิวในสหรัฐมันจะเกิดขึ้นเหรอ มีสองสาเหตุหลักที่ทำให้เราอยากจำความฝันให้ได้ ข้อหนึ่ง ตอนกลางคืนทุกคนฝันมากมาย โดยเฉลี่ยแล้วเราจะฝันอย่างน้อย ห้าถึงยี่สิบ นาที และข้อสอง การจำความฝันมันสามารถช่วยแก้ปัญหาได้ ตอนเราหลับ จิตใต้สำนึกของเรายังคงแก้ปัญหาที่จิตสำนึกของเราไม่อาจแก้ได้ คนส่วนใหญ่จะเจอปัญหาในชีวิตประจำวันทั้งเรื่องครอบครัว งาน สุขภาพ หรืออาจจะแม้แต่เรื่องปริศนาอักษรไขว้ที่คุณขบมันไม่แตก ความฝันช่วยพัฒนาทักษะแก้ปัญหา เคยได้ยินวลีว่านอนคิดดูไหม มันช่วยได้จริงๆนะ ด้วยการใช้วิธีที่คุณจำได้ ขั้นตอนหรือแม้แต่ข้อมูลที่สมเหตุสมผลในความฝันคุณ คุณจะสามารถตื่นขึ้นมาพร้อมกับไอเดียใหม่ ตัดสินใจได้ดีขึ้น หรือแม้แต่มั่นใจมากขึ้นในการทำงานตลอดวัน นี่คือเคล็ดลับ หก ข้อเพื่อจะจำความฝันของคุณ ตัดสินใจ คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะจำความฝันของตัวเองให้ได้ก่อนที่คุณจะเข้านอน จงเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อนอนหลับให้สนิท ด้วยการปล่อยวางความคิดต่างๆให้หมด ปิดไฟทั้งหมดก่อนคุณจะเข้านอนหนึ่งชั่วโมง เพื่อช่วยให้ร่างกายเข้าใจว่าได้เวลานอนแล้ว บันทึก บันทึกฝันของคุณ เริ่มจากการใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อยในความฝัน เขียนบันทึกความฝันและจดรายละเอียดปลีกย่อยที่สุด หรืออารมณ์ที่คุณจำได้ตอนที่คุณฝัน ตา ตอนเช้าพอคุณตื่นขึ้นมาห้ามลืมตาเร็วๆเด็ดขาด ควบคุมความอยากที่จะลืมตาของคุณไว้ มันจะช่วยให้คุณใจเย็นขึ้น และอาจมีสมาธิมากขึ้นตอนคุณตื่น คนที่ตื่นช้ากว่ามีแนวโน้มจะจดจำความฝันได้ดีกว่า ตั้งใจ บอกตัวเองว่าจะจำความฝันให้ได้ ไม่ว่ายังไงฉันจะต้องจำความฝันให้ได้ พูดมันสองครั้งก่อนคุณเข้านอนแล้วสมองจะทำตามเอง จัดการทำให้ตัวเองหลับสนิท การนอนหลับลึกและหลับสนิทเป็นเรื่องที่สำคัญมาก คุณจะฝันได้เป็นประจำมากขึ้น ตอนที่ร่างกายคุณเข้าสู่โหมดเตรียมพร้อมที่จะฝันระหว่างกำลังเคลิ้มหลับ ดังนั้นจงหลับให้สนิท แบ่งปัน บอกความฝันกับเพื่อนๆ ครอบครัว และคนรัก ยิ่งคุณรับรู้และพูดถึงมันเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งจำความฝันได้แม่นยำมากขึ้นเท่านั้น บอกเราด้วยว่ามันได้ผลไหมในคอมเมนต์ข้างล่าง Subscribe ช่องของเราและขอให้ฝันดีทุกคน